ที่ต้องอ่านหลักฐานทางวิชาการให้ท่านทั้งหลายฟังเพราะเรื่องนี้เป็นปัจจัยสำคัญ ที่กำลังจะเกิดข้อผิดพลาดครั้งใหญ่และจะทำให้เกษตรกรรายย่อยวอดวายก็ทีนี้ พบว่าเมื่อคนหายใจรับเชื้อไวรัสจากสัตว์ที่ติดเชื้อไวรัส เข้าไป สามารถ อยู่ในร่างกายของมนุษย์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย และในระหว่างนั้นสามารถถ่ายทอดเชื้อ สู่คนอื่นหรือสัตว์อื่นได้ ไวรัสอาจติดเชื้อ กับฝุ่นละอองและถูกลมพัดไปติดสัตว์ในพื้นที่ต่างๆ การระบาดของโรค ที่ไปตามลม ระบาดได้ไกลถึงระยะ สองร้อย ห้าสิบหก กิโลเมตร ที่ต้องอ่านหลักฐานทางวิชาการให้ท่านทั้งหลายฟัง เพราะเรื่องนี้เป็นปัจจัยสำคัญครับ ที่กำลังจะเกิดข้อผิดพลาดครั้งใหญ่และจะทำให้เกษตรกรรายย่อย ของประเทศไทยนี่ วอดวายก็ทีนี้ล่ะ สองร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรอย่างที่ผมพูดในท่านทั้งหลายฟังวางชิ้นเนื้อที่ติดเชื้อไว้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่ไปถึงโคราชไปถึงนครสวรรค์ไปถึงด่านเจดีย์สามองค์ไปถึงจันทบุรีครับไปถึงสระแก้ว นี่คือเหตุที่ เราจะต้องเอามาคุยกันวันนี้ การฝังกบ ในพื้นที่กรมปศุสัตว์ ทำไม่ได้อีกแล้ว เนื่องจากพี่น้องประชาชนต่อต้าน เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการต่อสายตรง จากคนที่เดินอาดอาดอยู่ในทำเนียบรัฐบาลน่ะ ไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐารู้จักคนคนนี้ไหม เดินอาดอาด ตัวกลมบล็อกอยู่นะ ประสานงานไปที่กองทัพเรือ ให้กองทัพเรือหา พื้นที่ ในการฝัง เนื้อเถื่อนที่ถูกลักลอบนำเข้า มาในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องอธิบายให้ความเป็นธรรม กับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาและรัฐบาลชุดนี้ การลักลอบนำเข้าเนื้อเถื่อนเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีการลักลอบนำเนื้อเถื่อนเข้ามา ซึ่งตอนนี้มีทั้ง ไม่มีเจ้าของมีทั้งสินค้าที่จะนำไปผ่านแดนแต่ไม่อนุญาต รวมกันทั้งหมดทั้งสิ้น ห้าล้านกิโล เกือบห้าล้านกิโลครับ น้ำหนัก สี่พันแปดร้อย ตัน มากที่สุดในประวัติศาสตร์ มันเกิดขึ้น ในยุคสมัยที่นายกรัฐมนตรี ชื่อพลเอกประยุทธ์ ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ในสมัยนั้นจะชื่ออะไรก็ไปค้นเอาเอง แต่จำได้แน่นอนว่านายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นี่ไง ขบวนการลักลอบนำเข้าเนื้อเถื่อนจึงเจริญเติบโตจนกระทั่งมีของตกค้าง อยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังทั้งหมดทั้งสิ้น สี่พัน แปดร้อย ตัน หรือประมาณเกือบห้าล้านกิโลเมตร ประธานครับห้าล้านกิโลกรัม สี่พันแปดร้อย ตันเกือบห้าล้านกิโลกรัม ท่านทั้งหลายคิดไม่ออกแล้วครับว่าห้าล้านกิโลกรัม มากขนาดไหน ผมจะอุปมาอุปไมยให้ท่านทั้งหลายได้เห็นครับ ห้าล้านกิโลกรัมก็เหมือนเอาคนตายนี่เอาศพคนตายศพมนุษย์นี่ ประมาณเกือบหนึ่งแสนศพ ศพคนตายเกือบหนึ่งแสนศพนี่มาเรียงกัน นั่นแหละครับคือห้าล้านกิโลกรัม ศพคนตายเกือบแสนศพนะครับตอนนี้ตกค้างอยู่ที่ ท่าเรือแหลมฉบัง ปัญหามันเกิดอะไรขึ้นครับ ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นกันคือมันจะสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าเอาไปฝังก็คือมลพิษด้านกลิ่น ซึ่ง เรื่องนี้นี่มันอันตรายน้อยกว่าเรื่อง การระบาดของเชื้อโรค ที่ผมได้อธิบายซึ่งเป็นเอกสารทางวิชาการของกรมปศุสัตว์ซึ่งบอกว่าไอ้นี่เนี่ยถ้ามันติดเชื้อเนี่ยมันระบาดได้ไกลถึงสองร้อยห้าสิบหกกิโลเมตร มันไกลมากนะครับตายเป็นเบือละหมูเห็ดเป็ดไก่ตายเป็นเบือวัวควายตายเป็นเบือละ ปราจีนบุรีไม่ให้ฝังสระแก้วไม่ให้ฝัง เพชรบุรีไม่ให้ฝัง จึงอยากจะเอาไปฝังในที่กองทัพเรือ คำถามก็คือหรือมองว่ากองทัพเรือนั้นเป็นถังอุจจาระ จะเอาสิ่งปฏิกูลไปฝังในแผ่นดินของกองทัพเรือ เพื่อที่จะแยกไม่ให้มันเหม็น ให้ประชาชนไม่เหม็นแต่ทหารทนกลิ่นเหม็นได้ ไม่เป็นไรครับ ถ้าทหารเรือ ทนกลิ่นเน่าเหม็นได้ไม่ว่า แต่สิ่งที่จะต้องทำให้ชัดเจนที่สุด ก็คือ มันจะไม่เกิดโรคระบาดขึ้นใช่ไหม ก็กรมปศุสัตว์บอกเองนี่ว่ามันระบาดได้ไกลถึงสองร้อยห้าสิบหกกิโลเมตร ไปฝังที่สัตหีบ มันก็ระบาดไปไกลจนถึงโคราชระบาดมาไกลจนถึงกรุงเทพระบาดไปไกลจนถึงชัยนาท ระบาดไปไกลจนถึงสระแก้ว นี่ยังไม่บอกนะว่าจะไปฝังในที่กองทัพเรือตรงไหน จังหวัดชลบุรีอยู่บริเวณไหนพี่น้องชาวชลบุรีที่เลี้ยงหมูนี่เตรียมตัวเพราะมันจะเกิดโรคระบาดขึ้นภายในหนึ่งปี นักระบาดวิทยาท่านให้ข้อมูลเชิงวิชาการเบื้องต้นว่าการนำเนื้อสัตว์ที่ติดโรคระบาดไปฝัง เป็นการสนับสนุนให้เกิดเชื้อโรคระบาดเพราะ การฝังคือการฟักเชื้อโรคอย่างดี นี่นะเขาไม่ได้พูดเล่นนะเขามีเอกสารด้วย ขบวนการฝังมูลฝอยติดเชื้อ หรือสิ่งปฏิกูลติดเชื้อ ตามพระราชบัญญัติสาธารณสุข ตามกฎกระทรวงสาธารณสุข ได้กำหนดไว้ว่า ถ้าเป็นมูลฝอยติดเชื้อ มูลฝอยติดเชื้อซึ่งกำหนดไว้เป็นซากสัตว์ด้วยนี่ในกฎหมายนี่จะต้องดำเนินการทำลายโดยการ เผาเท่านั้น เผาเท่านั้นนะ นี่ได้ข่าวว่ามีการไปติดต่อ ที่จะเผา คนเผาเขาคิด เงินค่าเผาทั้งหมด ไม่รู้จริงหรือเปล่ามีการบวกไว้ไม่รู้นะ ต้องใช้งบประมาณในการเผาสามสิบล้านบาท ท่านทั้งหลายสามสิบล้าน ตู้คอนเทนเนอร์ละสองแสนค่าเผา แพงกว่าค่าเผายาเสพติดแพงกว่าค่าเผายาบ้า เมียนเผาเนื้อที่ติดเชื้อ ทำไมบอกว่านี้ติดเชื้อครับ ก็กรมปศุสัตว์บอกว่ามันติดเชื้อไง แล้วมันจะไปฝังได้ยังไงนี่ผมสงสัยเหลือเกิน ท่านทั้งหลายครับ ดังนั้น การที่เอามูลฝอยติดเชื้อ ตามพระราชบัญญัติสาธารณสุข ตามกฎกระทรวง เรื่องการกำจัดมูลฝอยติดเชื้อ ไปฝังเท่ากับการทำผิดกฎหมาย นี่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง อธิบดีกรม ดี เอส ไอ กำลังจะทำผิดกฎหมายพระราชบัญญัติสาธารณสุข ทำผิดกฎกระทรวง ในการกำจัด มูลฝอยติดเชื้อซึ่งเขาระบุไว้ว่าฝังไม่ได้ต้องเอาไปเผา นี่ดันทุลัง ที่ผมพูดเรื่องนี้นี่ต้องการจะ จัดการไม่ให้มันเกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนไม่เกิดผลกระทบ กับเกษตรกรนี่ไอ้สมาคมเลี้ยงหมูรายย่อยนี่ไม่เข้าใจ ว่าสิ่งที่เขาจะทำเนี่ย มันจะก่อให้เกิดการระบาดของเชื้อโรคครั้งใหญ่ ท่านทั้งหลายครับ ตัวเองจะเดือดร้อน หมูที่เลี้ยงไว้ก็จะตาย ดังนั้น ต้องบอก กับพี่น้องประชาชนนะครับ ตอนนี้คณะกรรมาธิการนี่ สนใจเรื่องนี้มาก โทรมาแจ้งผมบอกว่าอ้าวนี่มันเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดผลกระทบอย่างร้ายแรง ก่อให้เกิดผลกระทบอย่างร้ายแรง ต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน และ สัตว์เลี้ยงที่พี่น้องประชาชนเลี้ยงไว้ นี่มันจะกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ เรารับอุจจาระ กองมหึมา มาจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในการ สมคบคิดกับขบวนการค้า เนื้อที่ผิดกฎหมายเนี่ย มันเกิดขึ้นในรัฐบาลยุคพลเอกประยุทธ์ รัฐบาลเศรษฐาก็รับกองอุจจาระนี้มา แต่วิธีการที่จะจัดการกับกองอุจจาระนี้นี่ กลับใช้วิธีการที่ไม่เข้าใจ มันไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่มันเป็นการซ้ำเติม นี่ผมต้องบอกนะครับ อย่าดันทุลังนะเรื่องนี้เสียหายมากเลย